สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์ครับโดยจะเป็นในเรื่องของเรขาคณิตสร้างสรรค์แบ่งปันความสุข ผมนายเก่งพัฒน์สุขสำราญ
ดิฉันนางสาววราพรยอดดำเนินค่ะ สำหรับที่มาและความสำคัญในการทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ ในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าคณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญต่อความคิดของมนุษย์ทำให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถวิเคราะห์ปัญหาหรือสถานการณ์ในชีวิตได้อย่างถูกต้องและรอบคอบค่ะ คณิตศาสตร์จึงมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตค่ะ โดยกลุ่มของผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ในเรื่องของเรขาคณิต เศษส่วนและแกนสมมาตร มาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์การ์ดอวยพรค่ะ เพื่อส่งมอบให้กันในวันสำคัญต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายดังต่อไปนี้ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของแกนสมมาตรในการพับ กับพื้นที่ของรูปเรขาคณิตทั้งภายในและภายนอกค่ะ สำหรับขอบเขตที่เราต้องศึกษานะคะ ตัวแปรต้นคือความยาวของแกนสมมาตร ตัวแปรตามนะคะ คือพื้นที่ภายในและพื้นที่ภายนอกของรูปเรขาคณิต และตัวแปรควบคุมนะคะ คือความยาวของรูปเรขาคณิตค่ะ โดยมีเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ 1. รูปเรขาคณิต 2 มิติและแกนสมมาตร 2. เศษส่วน 3. การแปลงทางเรขาคณิต และ 4. พื้นที่ของรูปเรขาคณิตค่ะ ในส่วนของนิยามศัพท์เฉพาะนะคะ รูปเรขาคณิตด้านในคือพื้นที่สำหรับเขียนข้อความ รูปเรขาคณิตด้านนอกคือพื้นที่สำหรับตกแต่งการ์ด การพับแกนสมมาตรนะคะ คือการพับครึ่งของมุมค่ะ เพื่อให้เกิดแกนสมมาตรค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้เกริ่นนำเกี่ยวกับโครงงานเราไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนและวิธีการทำการ์ดของเรา โดยขั้นตอนแรกนะครับ จะวาดรูปเรขาคณิตที่เราต้องการนะครับลงบนกระดาษสี และตัดออกมาตามรูปแบบครับ โดยเราจะมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สี่เหลี่ยมจัตุรัส ห้าเหลี่ยมด้านเท่า หกเหลี่ยมด้านเท่า เจ็ดเหลี่ยมด้านเท่า และแปดเหลี่ยมด้านเท่าครับ โดยเราจะยกตัวอย่างให้ทางคณะกรรมการได้ชมนะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขั้นตอนที่2นะครับ เราจะพับครึ่งมุมครับเพื่อให้เกิดแกนสมมาตรขึ้น โดยเราจะเรียกแกนสมมาตรนี้ว่าแกนสมมาตรที่เกิดขึ้นจากมุมครับ ครับขั้นตอนที่3นะครับ เราจะทดลองแบ่งอัตราส่วนความยาวของแกนสมมาตรของเรานะครับออกเป็นส่วนๆได้แก่1/2 1/3 1/4 และ1/5ครับ โดยเราจะยกตัวอย่างนะครับเป็นอัตราส่วนที่1/3 ก็คือเราจะวัดความยาวนะครับจากแกนสมมาตรของเรานะครับ แล้วหารด้วย1/3 เมื่อเราได้ความยาวหลังจากหารเสร็จนะครับ เราจะใช้ดินสอนะครับ จุดที่แกนสมมาตรของเรา โดยวัดมาจากมุมครับทำแบบนี้นะครับให้ครบทั้ง4มุมก็จะได้ในลักษณะนี้ครับ ครับหลังจากที่เราได้จุดที่แกนสมมาตรของเรานะครับ ขั้นตอนที่ 4 เราจะพับมุมนะครับมาจรดกับแกนสมมาตรที่อยู่ด้านตรงข้าม ในลักษณะนี้ครับทำแบบนี้ครบทั้ง 4 มุม ครับหลังจากที่เราได้รอยพับเมื่อสักครู่นะครับ ขั้นตอนที่ 5 เราจะพับมุมภายในของรูปเรขาคณิตนะครับ เข้ามาหากัน โดยจะมีส่วนที่เหลือนะครับ ยื่นออกมาทางด้านหน้า เราจะพับส่วนนี้นะครับ ไปทางด้านซ้าย และด้านขวาครับ ทำแบบนี้นะครับให้ครบทั้ง 4 มุมก็จะได้ออกมานะครับเป็นรอยพับทั้งหมด ครับหลังจากที่เราได้รอยพับทั้งหมดมานะครับ ขั้นตอนที่ 6 นะครับ เราจะจับมุมของรูปเรขาคณิตนะครับ หมุนไปตามเข็มนาฬิกา เพื่อให้เกิดการซ้อนกันนะครับ และเกิดเป็นการ์ด ขั้นตอนที่ 7 นะครับ เป็นการตกแต่งการ์ดเพิ่มเติมนะครับ ด้วยริบบิ้นหรือของตกแต่งการ์ดอื่นๆครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ครับหลังจากที่เราได้ทดลองแบ่งอัตราส่วนความยาวของแกนสมมาตรของเรานะครับ ออกเป็นส่วนๆได้แก่1/2 1/3 1/4 และ1/5 ครับ เราสรุปผลได้ว่าถ้าเราจะพับรูปเรขาคณิตนะครับ เพื่อทำการ์ด เราจะใช้อัตราส่วนความยาวของแกนสมมาตรของเรานะครับ อยู่ที่1/3 เพราะว่าจะทำให้การ์ดของเรานะครับ มีความสมส่วน มีพื้นที่ด้านในนะครับ เหมาะสมในการเขียนข้อความ และมีพื้นที่ด้านนอกนะครับ เหลือพอที่จะสามารถตกแต่งการ์ดเพิ่มเติมได้ครับ
ค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ หนูได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีการคิดวางแผนอย่างเป็นระบบ และหนูสามารถนำความรู้ที่ได้จากการประดิษฐ์การ์ดอวยพร มาดัดแปลงเป็นการทำที่คั่นหนังสือ และยังสามารถทำเป็นดอกไม้ตกแต่งบอร์ดได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ หนูยังได้นำความรู้ที่ได้จากการทำโครงงาน มาเผยแพร่ให้กับพี่ๆน้องๆที่เข้าร่วมนิทรรศการ Open House ของทางโรงเรียนค่ะ โดยการจัดทำบูธนิทรรศการทางคณิตศาสตร์ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ